ครับสวัสดีครับวันนี้มาดูการเทคอนกรีตเสานะครับ การตั้งเสาตั้งไงให้ตรงก่อนนะครับ ตั้งเสาดึงดิ่งนะครับเช็คดิ่งเสานะครับดูแนว นะครับ ดูแนวเสา ดิ่งซ้ายขวา นะครับ ดิ่งซ้ายขวาแล้วก็ ตีไม้รัด ไม้รัดตีนเสาด้านล่าง นะครับไม้หน้าสามกับไม้ยูคารัดตีนเสาก่อนนะครับ รัดตีนเสาเสร็จประกอบแบบเสาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไม้ค้ำซ้ายขวา นะครับซ้ายขวาแล้วก็ดิ่ง อย่างอย่างอันนี้ดิ่งด้าน ดิ่งด้านข้างต้นแรกกับต้นสุดท้ายนะครับ แล้วก็ดึงเอ็นยาวตลอด นะครับก็จะทำให้เช็คเสาสามต้นตรงกลางไม่ล้มนะครับ นี่คือลักษณะของการเช็คเช็คดิ่งนะครับ พอเช็คดิ่งเขาทุกต้นหมดนะครับ บ้านหลังนี้เทเสาสามเมตรหกสิบนะครับเสาบ้านสไตล์มูจิ นะครับค่อนข้างสูง นะครับ เสา สามเมตรหกสิบนะครับ เราก็ต้องต่อทั้งร้านประมาณ อีกเมตรหนึ่งเพื่อถึงหัวเสานะครับ การเทคอนกรีตนะครับวันนี้ใช้ตัวช่วยหลายตัวอยู่ครับเป็นรถมิกนะครับ เสาสิบสี่ต้นใช้รถมิก ใช้ปูนแค่สองคิวนะครับสองคิว ใช้รถมิกมารถเครนมานะครับรถเทียบ มาพร้อมกับแมคโครน้อยนะครับแมคโครเล็กนะครับมาช่วยปรับ ทางขึ้นนะครับทางขึ้นลาดขึ้นลง นะครับเพื่อให้งานมันเร็วขึ้นนะครับใช้แรงงานน้อยสุดว่า อุณหภูมิตอนนี้สามสิบกว่าถึงสี่สิบองศานะครับร้อนมาก นะครับ การเทคอนกรีตเสาหนึ่งต้นก็จะใช้ประมาณ สอง pocket ก็เต็มแล้วครับเป็น pocket เล็กนะครับสอง pocket ก็เต็มแล้ว นะครับเราก็ใช้ไม่เยอะมาก นะครับ ระหว่างการเทก็ต้องดูนะครับว่า เสาตีนเสานะครับมันมีรั่วหรือเปล่านะครับมีรั่วก็ต้องหาไม้ตีอัดหรือว่า เป็น ไม้ตีอัด หรือว่าเป็นถุงปูน ยัดเข้าไป นะครับอันนี้คือลักษณะของการเทคอนกรีต ของ เสาสิบสี่ต้นนะครับ ก็จะค่อยเทไล่นะครับเทเป็นสองฝั่งนะครับเพราะรถวิ่งรอบบ้านไม่ได้ นะครับรถรถเทียบรถเครนเล็กวิ่งรอบบ้านไม่ได้ นะครับเราต้องเทเทด้านหลังครั้งหนึ่ง แล้วก็ มาเทด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งครับต้องถอยรถหาเอา นะครับ อันนี้ลักษณะการเช่ารถเทียบมาครึ่งวันนะครับครึ่งวันก็สองพัน นะครับการทำงานก็ทำให้เร็วขึ้น save คน save save ค่าแรงคนงาน นะครับ save แรงงาน อ่ะใกล้เคียง นะครับ ก็การเทก็ค่อยเทนะครับคอนกรีต ผมเช็คดูคอนกรีตผสมสำเร็จเนี่ยใช้เวลาเทไม่เกิน สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับก็ได้แต่อันนี้ เทจำนวนไม่เยอะก็คง ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะครับ นี่คือภาพรวมของการเทคอนกรีตนะครับ นี่ก็เทประมาณเกือบชั่วโมงนะครับได้สี่ห้าต้นละนะครับ สองพ็อกเก็ตก็ไม่ยาก นะครับ การรัดแบบเสานะครับรัดแบบเสาคือพอเต้งตั้งดิ่งเรียบร้อยแล้วก็ต้องรัดไม้หน้าสามด้านบนนะครับเพื่อไม่ให้แบบมันบิด ดังนั้นเวลาเสาตั้งมามันบิดซ้ายบิดขวานี่รัดแบบตรงปุ๊บ เราก็จะหัวเสาก็จะไม่ไม่บิดไม่เอียงนะครับ หัวเสาก็ไม่บิดไม่เอียงก็ เป็นการทำงานเวลา ตั้งโครงคามาขึ้นโครงคาก็จะทำให้งานง่ายขึ้นนะครับ ก็โอเคครับ มีสาระก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ